มดเมียหม่ำจ๊กมกบ่นช่วงนี้อะไรก็แพง สรุปขอกินไข่ฟรี สมกับเป็นเมียตลกจริงๆครับ มีมุกมาเรียกรอยยิ้มได้ตลอด สำหรับมดเอ็นดูภรรยาสุดที่รักของตลกชื่อดังอย่างพี่หม่ำจ๊กมก อย่างล่าสุดนั้นครับเจ้าตัวโพสต์ข้อความที่อ่านแล้วบอกเลยครับว่า ทั้งฮาและเขินแทนพี่หม่ำกันเลยทีเดียว โดยโพสต์ดังกล่าวนั้นครับเขียนว่าช่วงนี้อะไรก็แพง ไข่ไก่ยิ่งแพง สรุปกินไข่ผัวดีกว่า ไม่ต้องลวก ไม่ต้องต้ม กินสดๆได้ ทุกมื้อ ฮ่าฮ่าฮ่า งานนี้ครับแค่โพสต์ลงไปได้ไม่นานนั้นครับ ทั้งคนในและนอกวงการเข้ามาเม้นต่อกันอย่างสนุกสนาน อาทิบอกว่าสุดยอดเลยครับแม่ กินร้อนช้อนกลางนะแม่นะ ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวนี้มีโควิดก่อนกินลวกไข่ผัว ฆ่าเชื้อก่อนนะคะนายมด ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ ช่วงนี้รณรงค์กินของร้อนต้มสักห้านาทีกำลังดี นั่นสิแม่ แต่ไข่ผัวมันเหนียวนะแม่ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้งานนี้ครับเรียกว่าเข้ามาต่อคอมเมนต์กันสนุกสนานกันเลยทีเดียวครับ เอาเป็นว่าแก้เครียดช่วงที่กักตัวเองอยู่บ้านละกันครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ